จ่ายเงินอย่างต่อเนื่องค่ะคุณผู้ชมตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องเกษตรกรที่รอคอยการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมนะคะ ด้านพืช ด้านประมง ด้านปศุสัตว์ ข้าวไร่ละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทต่อไร่ ซึ่งการช่วยเหลือไม่เกิน สามสิบ ไร่ต่อครัวเรือน จ่ายจริงโอนจริงแน่นอน บางครัวเรือนรับสูงสุดอยู่ที่ สี่หมื่น บาท ตอนนี้แผนการจ่ายจากทางธนาคารธกส หลายจังหวัดหลายอำเภอหลายพื้นที่ มีแจ้งแผนออกมาแล้วนะคะ ส่วนจะมีจังหวัดอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกร ชาวนาชาวไร่ชาวสวน แผนการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมออกมาควบคู่กันกับการจ่ายเงินเยียวยาที่อยู่อาศัยด้วยนะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นในการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วม ทุกคนที่ได้รับสิทธิ์จะต้องมีการประชาคมพื้นที่ทุกๆพื้นที่ และที่สำคัญค่ะ ในการจ่ายเงินตอนนี้นะคะ แผนนี้ได้มีการแจ้งออกมาล่าสุด แล้วก็จะยิงยาวจนถึงเดือนพฤษภาคมเลย เป็นจังหวัดที่ท่านรอคอยหรือไม่ ซึ่งเป็นแผนการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินด้านพืชนะคะ สำหรับพี่น้องประชาชนธกสสาขาย่อยบ้านค่ายในสังกัดสาขาเมืองพญาแล จังหวัดชัยภูมิค่ะ เริ่มจ่ายเงินตั้งแต่ ยี่สิบสี่ เมษายนถึง สอง พฤษภาคมเลย แบ่งเป็น อ่า ตำบลแล้วก็หมู่บ้านนะคะคุณผู้ชม ซึ่งวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนเนี่ยที่ตำบลบ้านค่ายค่ะ ก็จะมีบ้านค่าย บ้านกุดเวียนนะคะ บ้านวังก้านเหลือน บ้านเสียวน้อย บ้านแก้งจิกค่ะ วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนเนี่ยก็จะเป็นบ้านค่ายที่หมู่บ้านโคกขนัน โคกยางพัฒนา โคกน้ำตับ แล้วก็ท่าหวานะคะ คุณผู้ชม วันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ตำบลหนองไผ่ค่ะ ก็จะมีที่หมู่บ้านศรีสะกระบือ กุดเชือกหนองไผ่ โนนย่าคา หนองกระทุ่ม โนนสาธร แล้วก็หนองไผ่ค่ะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี่ ก็จะเป็นตำบลหนองไผ่ด้วยนะคะ ก็จะมีตำบลหนองแหนน อ่า ดอนกู ดอนหัน หนองไข่นุ่น หนองสะ แล้วก็โคกก่องค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ตำบลโนนสำราญที่จะมีหมู่บ้านโนนนะคะ บ้านโนนสำราญด้วย แล้วก็โนนสูงสะอาดด้วย ส่วนวันสุดท้ายที่จะมีการจ่ายเงินนะคะ ที่สาขาย่อยบ้านค่ายนะคะ เมืองพญาแลก็จะวันที่ สอง พฤษภาคมที่ตำบลโนนสำราญ ก็จะมีบ้านงิ้ว บ้านกระพี้ บ้านดอนขวาง แล้วก็บ้านแจ้งน้อย รวมไปถึงบ้านสุกว่าด้วยค่ะ การจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ หากยังคงไม่ได้รับการโอนเงินที่เกษตรอำเภอ ธกสทุกสาขาใกล้บ้านท่านค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ